ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระปรีชาเอกอุในวิทยาการหลายแขนง โดยเฉพาะในด้านศิลปวรรณกรรม วันนี้จึงขอรวบรวมเอาสุดยอด 22 ภาพล้อเส้นหมึก ภาพวาดฝีพระหัตถ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 มานำเสนอ พร้อมด้วยภาพบุคคลต้นแบบ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is Knowledge ช่อง KANA LAB Audio Book ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ จึงขอเริ่มที่รูปที่ 1 สมญานามคือ ท่านนคราภิบาลผู้มีสุภลักษณ์ บุคคลต้นแบบของภาพนี้คือ พระยานิรุทธเทวา รูปที่ 2 สมญานามคือ เจ้าคุณสมุโหปานายกาธิบดี บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ พระยาประสิทธิ์สุภการ รูปที่ 3 สมญานามคือ มหาเสวกานายก บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ เจ้าพระยาธรรมาธิกรณาธิบดี รูปที่ 4 สมญานามคือ สุขศึกษาธิการธรรม บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี รูปที่ 5 สมญานามคือ มหาดไทยนายก บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ เจ้าพระยาสุรศรีวิสิทธิศักดิ์ รูปที่ 6 สมญานามคือ เสนาธิการของเรา บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ พระยานนทิเสนสุเรนทรภักดี รูปที่ 7 สมญานามคือ แดงครวน บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ พระยาพิทักษ์ภูบาล รูปที่ 8 สมญานามคือ อัญเชิญทรงเปิดสะพานเจริญศรัทธา บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ พระยามหินทรเดชานุวัตร รูปที่ 9 สมญานามคือ ดำรงราชบุรมณฑล บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ พระยามนตรีสุริยวงศ์ รูปที่ 10 สมญานามคือ พิชโย บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ พระยาพิชัยชาญฤทธิ์ รูปที่ 11 สมญานามคือ ท่านกลาโหม บุคคลต้นแบบในภาพนี้คือ เจ้าพระยาบดินทร์เดชานุชิต รูปที่ 12 สมญานามคือ มหาปริญญามาตย์นายก บุคคลต้นแบบในภาพคือ เจ้าพระยายมราช รูปที่ 13 สมญานามคือ ผู้แทนสยามณปารีส บุคคลต้นแบบในภาพคือ พระองค์เจ้าจรูญศักดิ์กฤษดากร รูปที่ 14 สมญานามคือ คมนาคม บุคคลต้นแบบในภาพคือ เจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์ รูปที่ 15 สมญานามคือ มหายุติธรรมธร บุคคลต้นแบบในภาพคือ เจ้าพระยาภัยราชา รูปที่ 16 คือ รฟล.บุคคลต้นแบบในภาพคือ กรมขุนกำแพงเพชรอัครโยธิน รูปที่ 17 สมญานามคือ เฉลิมอากาศ บุคคลต้นแบบในภาพคือ พระยาเฉลิมอากาศ รูปที่ 18 สมญานามคือ เจ้าคุณกรุง บุคคลต้นแบบในภาพคือ พระยาโบราณราชธานินทร์ รูปที่ 19 คือ สมุหพระตำรวจ บุคคลต้นแบบในภาพคือ พระยาราชวัลลภพานุสิทธิ์ รูปที่ 20 คือ เลขาธิการ บุคคลต้นแบบในภาพคือ พระยาจักรปาณีศรีสินวิสุทธิ์ รูปที่ 21 คือ ตุลาการนายก บุคคลต้นแบบในภาพคือ พระยากฤติกานุกรณกิจ และลำดับสุดท้าย รูปที่ 22 สมญานามคือ เดโช บุคคลต้นแบบในภาพคือ พระยาศรีหราชเดโชชัย และสุดท้ายนี้ นอกจากนี้แล้วยังมีภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่เป็นภาพล้ออีกหลายชนิดเป็นจำนวนมาก จึงขอปิดท้ายด้วยภาพล้อชนิดหมึก ซึ่งเป็นภาพล้อจากภาพพระบรมฉายาลักษณ์นี้ เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ